ปัญหาของการหลับยากหรือว่าการหลับหลับตื่นตื่นนะคะ ส่วนใหญ่สาเหตุก็เกิดจากการที่คุณภาพของการนอนหลับเนี่ยไม่ดีพอ โดยปกติคนเราเนี่ยเวลานอนหลับเนี่ยไม่ใช่มีแค่ปริมาณชั่วโมงที่ต้องเพียงพอเท่านั้นนะคะ แต่จริงๆการนอนหลับที่ดีเนี่ยต้องมีคุณภาพที่ดีด้วย ค่ะ สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงสุภมาศวิบูลย์สุขสันต์นะคะ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านอายุรศาสตร์ระบบประสาทและสมองค่ะ ปัญหานอนไม่หลับนะคะ เป็นปัญหาสำคัญของคนยุคนี้เลยนะคะ อย่างในประเทศไทยเนี่ยตอนนี้เจอได้ถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ซึ่งสาเหตุของการนอนไม่หลับนะคะ เกิดได้จาก สาม ปัจจัยนะคะ ก็คือปัจจัยด้านร่างกาย จิตใจ แล้วก็สภาวะแวดล้อมค่ะ ซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าเราตัดปัญหาด้านร่างกายออกไปแล้ว เช่น ความเจ็บป่วยต่างๆ โรคกรดไหลย้อน หรือว่าโรคนอนกรนนะคะ หรือสภาวะแวดล้อมที่ทำให้เราหลับยากออกไปแล้วเนี่ย จากประสบการณ์ของหมอนะคะ พบว่าปัจจุบันเนี่ยคนส่วนใหญ่นอนไม่หลับจากปัญหาด้านจิตใจมากที่สุดค่ะ ซึ่งอันนี้ทำให้ปัญหานอนไม่หลับในปัจจุบันเนี่ยไม่ได้เจอแค่ในคนสูงอายุเท่านั้น แต่เจอได้ในคนทุกเพศทุกวัยนะคะ โดยเฉพาะวัยเรียนแล้วก็วัยทำงานนะคะ ซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยรู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยมีความเครียด แต่จริงๆแล้วอะค่ะ แค่การใช้ชีวิตที่เคร่งเครียดจนเกินไป อันนี้ก็กลายเป็นความเครียดสะสมโดยที่เราไม่รู้ตัวได้ ซึ่งก็จะส่งผลให้มันมีปัญหาเรื่องของการนอนหลับได้นะคะ คนไข้ก็จะรู้สึกว่านอนหลับแล้ว แต่ว่าตื่นมาแล้วรู้สึกอ่อนเพลีย ไม่สดชื่น ปวดศีรษะ มึนศีรษะนะคะ ซึ่งก็จะมีผลต่อการใช้ชีวิตในวันรุ่งขึ้นได้ ส่วนใหญ่สาเหตุก็เกิดจากการที่คุณภาพของการนอนหลับเนี่ยไม่ดีพอ โดยปกติคนเราเนี่ยเวลานอนหลับเนี่ยไม่ใช่มีแค่ปริมาณชั่วโมงที่ต้องเพียงพอเท่านั้น เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยคนก็จะคิดว่าเอ๊ะนอนเยอะแล้วทำไมถึงรู้สึกว่ายังไม่สดชื่นนะคะ แต่จริงๆการนอนหลับที่ดีเนี่ยต้องมีคุณภาพที่ดีด้วย คุณภาพที่ดีก็คือต้องมีการหลับลึกที่เพียงพอนะคะ โดยคนปกติเนี่ยเวลาเราเข้านอนก็จะเริ่มเข้าสู่ระยะการเริ่มหลับหลับตื้น แล้วก็จนไปสู่หลับลึกนะคะ ซึ่งทั้งคืนเนี่ยก็จะวนเฟสสามเฟสนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าคนที่มีปัญหาหลับหลับตื่นตื่นก็แสดงว่าเขาอยู่ในช่วงเฟสที่เป็นเฟสเริ่มหลับแล้วก็หลับตื้นตลอดเวลา พอมีเสียงรบกวนนิดนึงก็ตื่นขึ้นมา พอตื่นขึ้นมาแล้วก็จะเข้าสู่เฟสหลับลึกอีก ก็ใช้เวลานานกว่าคนปกติ ทำให้เหมือนปริมาณการนอนเรานอนเยอะก็จริง นอนหลายชั่วโมงก็จริง แต่ว่าแทบจะไม่ได้เข้าสู่เฟสหลับลึกเลย ซึ่งอันนี้ก็จะส่งผลให้การนอนเนี่ยไม่มีคุณภาพ การแก้ปัญหานอนไม่หลับนะคะ ก็ต้องปรับทางพฤติกรรมเรื่องของการนอนหลับ แล้วก็การใช้ชีวิตข้อแรกนะคะ พยายามเข้านอนให้เป็นเวลาค่ะ เพราะว่าร่างกายของคนเรานะคะ มีนาฬิกาชีวิตนะคะ ถ้าเราเข้านอนเวลาเดิมๆนะคะ ร่างกายจะเกิดความเคยชิน พอถึงเวลาเข้านอนเนี่ยเราก็จะเริ่มรู้สึกง่วง แล้วก็ทำให้เราหลับได้ง่าย ข้อสองนะคะ พยายามหลีกเลี่ยงการนอนกลางวันนะคะ หรือทำพฤติกรรมอะไรที่จะทำให้เราอยากหลับยากขึ้นนะคะ อย่างเช่น การดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนนะคะ หากจำเป็นจะดื่มจริงๆเนี่ยก็ดื่มได้วันละไม่เกิน หนึ่งถึงสอง แก้วนะคะ แล้วก็พยายามดื่มในช่วงเช้าช่วงกลางวันค่ะ ข้อสามนะคะ พยายามหลีกเลี่ยงการดูหน้าจอตอนกลางคืนนะคะ โดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นมือถือแท็บเล็ตหรือว่าคอมพิวเตอร์นะคะ อย่างน้อยประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงก่อนเข้านอนค่ะ เพราะว่าหน้าจอเหล่านี้นะคะ จะมีแสงสีฟ้าค่ะ ซึ่งมีผลกระทบต่อการหลั่งสารเมลาโทนินได้ ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ช่วยในการนอนหลับ ข้อสี่นะคะ อย่าหลับไปพร้อมกับความเครียดนะคะ เพราะว่าคน ส่วนใหญ่เนี่ยเดี๋ยวนี้จะชินกับการดูมือถือนะคะ ไม่ว่าจะทั้งคิดเรื่องงานหรือว่าอ่านข่าวหรือโซเชียลต่างๆนะคะ ก่อนเข้านอน ซึ่งพวกนี้เนี่ยจะทำให้สมองเราเหมือนมีวนกับความคิดตลอดเวลานะคะ เวลาเข้านอนจริงๆเนี่ยก็จะทำให้เราไม่สามารถหลับได้ลึกพอนะคะ แล้วก็จะเหมือนหลับๆตื่นๆตลอดเวลา เพราะฉะนั้นนะคะ อย่างน้อยประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก่อนเข้านอนเนี่ยเราต้องเริ่มเหมือน cool down ตัวเองนะคะ พยายามหากิจกรรมที่ relax ทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการฟังเพลง อ่านหนังสือที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายขึ้น เพื่อเป็นการเตรียมพร้อมก่อนเข้านอนค่ะข้อห้านะคะ อย่าวิตกกังวลกับอาการนอนไม่หลับจนเกินไปนะคะ เพราะการคิดวนๆซ้ำๆเนี่ยจะทำให้เรานอนไม่หลับมากยิ่งขึ้นนะคะ หมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอก็จะช่วยให้นอนหลับได้ดียิ่งขึ้นได้ แต่ก็ต้องระมัดระวังว่าอย่าไปออกกำลังกายหักโหมจนช่วงใกล้เข้านอนจนเกินไป เพราะว่าจะทำให้หลับยากได้ ข้อหกนะคะ เลือกทานอาหารที่มีสารที่ช่วยในการนอนหลับนะคะ อย่างเช่นกล้วยนมนะคะ ธัญพืช หรือว่าถั่วต่างๆ อย่างเช่นอัลมอนด์นะคะ อาหารเหล่านี้ก็อาจจะมีส่วนช่วยในการนอนหลับได้ค่ะ ค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่เจ็ดนะคะ หากใครที่ทำทุกอย่างมาแล้ว แล้วยังรู้สึกว่ามีปัญหาเรื่องของการนอนหลับอยู่นะคะ ก็อาจจะเริ่มมองหาตัวเลือกอื่นนะคะ ที่เป็นตัวเลือกเสริมในการนอนหลับนะคะ อย่างเช่นการทานสารอาหารหรือว่าวิตามินที่ช่วยในการนอนหลับนะคะ อย่างเช่นสารอาหารที่มีส่วนประกอบของ แอล-ธีอะนีน หรือแมกนีเซียม แคลเซียม วิตามินดี วิตามิน บี หก วิตามิน บี สิบสอง เป็นต้นค่ะ สาร แอล-ธีอะนีนนะคะ ก็คือสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ซึ่งสกัดได้จากใบชาเขียวนะคะ ซึ่งสารตัวนี้เนี่ยมีรายงานว่าสามารถไปเพิ่มระดับสารสื่อประสาทในสมองที่เรามีอยู่แล้วนะคะ ก็คือตัวกาบาแล้วก็ซีโรโทนินเนี่ยทำให้เราเนี่ยสามารถทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะคะ พอสารเหล่านี้ทำงานได้ดียิ่งขึ้นเนี่ยก็จะช่วยเรื่องของอารมณ์นะคะ ความรู้สึกนึกคิดนะคะ แล้วก็เรื่องของการนอนหลับนะคะ คนไข้จะรู้สึกว่าเรารู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นลดความเครียดได้นะคะ แล้วก็นอนหลับได้ดียิ่งขึ้นนะคะ